สถานการณ์ตกเป็นรองก็อยากจะให้เกมกลับมาเล่นให้เร็วที่สุดนะครับเชียงราย ดูอีกครั้งครับประตูขึ้นนำ 1-0 ครับให้สัญญาณนะครับชัยพลให้สัญญาณ และถือว่าเปิดดีมากครับบอลเนี่ยมันโค้งมานะครับปั่นแบบโค้งๆมาเลยครับแล้วก็เข้าศีรษะของซีโร่สะบัดหัวโขกนี่ อภิรักษ์ก็ออกมาไม่ทันเลยครับบอลมันหลุดมาจากวิกเตอร์กาโดโซครับวิกเตอร์ขึ้นไม่ถึง ซีโร่มาข้างหลังตัวประกบอติคุณเองก็ ไม่ได้ตามซีโร่ไม่ได้กันซีโร่นะครับ ประกบกันไม่ดีก็เลยโดนลงโทษไปครับ
เอาครับตัดกลับมาครับเชียงรายขึ้นเกมขึ้นมาบ้างมาแล้วครับจังหวะนี้เปิดโด่งๆเข้าไปในกรอบเขตโทษโอ้โหเจ้าบอลตกยังได้อยู่ไหมเป็นสุโขทัยได้ชัยพลไหลบอลต่อสนุการนี่ก็โดนเปลี่ยนออกนะครับเอาจอนาตาแวซูล่าลงไปเล่นแทน นี่ครับ
ปิยพลนะครับที่โดนถอดออกนะครับธนศักดิ์ศรีใสลงไปดูดูลงไปจอนาตาแวซูล่าลงไปนะครับ
ลูกฟรีคิกครับของสุโขทัย เอาทักดนัยลงแทนเศรษฐสิทธิ์ด้วยนะครับอีกหนึ่งคน มาครับมาดูเกมกันต่อเชียงรายดันเกมขึ้นมาทักดนัยไม่ผ่านครับลูกนี้โดนดักได้สวยชัยพล โดนทำฟาวครับลูกนี้โดยอธิคุณใบเหลืองมาครับอธิคุณมีท้วม
รอดไปหลายครั้งแล้วครับคราวนี้ไม่รอดนะครับอธิคุณมีท้วม เป็นใบเหลืองใบแรกนะครับของฝั่งเชียงรายครับ จังหวะไป ขวางใส่เต็มๆเลยครับลูกนี้โอ้โหชัยพลตัวลอยเลยครับ
มาดูครับตอนนี้เชียงรายเริ่มเร่งจังหวะเกมมากขึ้นแล้วนะครับดูดูไม่ผ่านอีกแล้วคราวนี้เป็นทางฝั่งของสุโขทัยมาบ้าง ดูดูไปทำฟาวล์นะครับ ใส่ทัศ นี่ครับ ทัศนพงศ์
อันนี้สะบักสะบอมเลย ดูดูนี่เคยโดนใบแดงไปแล้วนะครับในเกมเจอบุรีรัมย์ครับลงมาได้โดน2ใบเหลือง จังหวะวิ่งหนีผู้ตัดสินมาด้วยแล้วก็ โอ้โหจังหวะนี้ถ้ารอดใบเหลืองถือว่าโชคดีมากนะครับ ไปสอยไปไม่มีบอลเลยครับดูดู สุโขทัยเนี่ยเปลี่ยนผู้เล่นไปคนเดียวอยู่นะครับ แต่ว่าข้างสนามนี่น่าจะต้องขยับแหละครับเพราะทัศนพงศ์นี่สภาพสะบักสะบอมแล้วครับ
ลงมานี่ แทนที่จะช่วยเกมรุกนี่มาตัดเกม สองจังหวะ
เอาละครับเป็นทางด้านของสุโขทัยนะครับสุรวิทย์โลกาวิทย์ครับ ต้องดูครับว่าจะลงมาแทนใครยังไงครับ ตำแหน่งธรรมชาติของเขาเนี่ยคือแบ็คนะครับ
จะเป็น วิงแบ็คขวานะครับ สุรวิทย์
ทัศนพงษ์นี่ ต้องขึ้นเปรหามออกไปเลยครับ2จังหวะติดกันกับตันทีมของสุโขทัย เป็นผู้เล่นประสบการณ์สูงอีกคนนึงนะครับผ่านการลงเล่นมาแล้วหลายสโมสรเคยได้แชมป์ไทยลีก2กับ BG ปทุมยูไนเต็ดด้วยนะครับทัศนพงษ์ ก่อนที่จะไปอยู่ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแล้วก็มาที่สุโขทัยครับ สุรวิทย์โลกาวิทย์ครับลงไปแล้วครับ แล้วก็แทนทัศนพงษ์เลยครับเอาคนที่เจ็บออกนะครับต้องดูตำแหน่งการยืนด้วยครับ
เชียงรายมีเวลาเหลือ 20 นาทีนะครับในการลุ้นประตูตีเสมอก่อนเป็นอย่างน้อย
ปอกแขนกับตันทีมมาอยู่ที่สลิงคานครับ ผู้เล่นคนเดียวของสุโขทัยที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ในรายการคิงคัพครั้งที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะมีเอเชียนคัพหรือเปล่า
ครับ จะเป็นบอลทุ่มครับของทางสิงห์เชียงราย ดูดูแต่ต่อกาเบรียลโดนจิ้มเสียบอลเอาครับจังหวะนี้บาโจ แทงเข้าช่องมาหาจังหวะยังไม่เปิดครับลูกนี้ ลองยิงเลยโอ้โหบอลมันข้ามขานออกไปครับ
โอ้หาจังหวะยิงเลยว่าน้ำหนักมันเกินไปนิดเดียวนะครับบอลตกหลังคานไปครับ ลูกยิงลูกนี้ของสุโขทัย ดูครับจังหวะเกี่ยวขวาสร้างจังหวะมาแล้วซ้ายครับ บอลนี่น้ำหนักไม่ได้ครับเลยคานไป
ยังไม่รู้ว่าจะพลิกตำราบุกแบบไหนเหมือนกันนะครับธนศักดิ์ศรีใส ให้กับมาโกบาลินี บอลไปถึงเฮลิโอ แทงต่อไปเอาครับอิริ ค่อยๆขยับกันขึ้นไปนะครับแต่ว่าลูกนี้โดนฉกไปได้ ทำอะไรตอนนี้นี่มันลั่นเท้าไปหมดเลยนะครับดู บอลเปิดยาวมาติดธนศักดิ์เอาแล้วครับสุโขทัยได้บอลเอเลียสจี้เข้าไปในกรอบเอเลียสบังแล้วคือหลังกลับไป สุรวิทย์ ขวางเข้ามาตรงกลางแถว2ยังเปิดไม่ได้ครับโรเมโอคืนกลับมาสุรวิทย์ ตั้งกันใหม่ครับคลาดิโอสลิงคาน ถ่ายต่อไปที่ทิติ โอ้ตรงกลางนี้ไม่มาช่วยเลยครับต้องคืนหลังกลับไปก่อน
สุโขทัยเนี่ยเอาสุรวิทย์ไปเล่นแบ็กนะครับแล้วขยับชัยพลเข้าไปอยู่ตรงกลางครับ
ครับ
ปรับเทคนิคครับของโค้ชอัครพลอัธพลนะครับ
บอลมาตั้งกันใหม่ครับที่สลิงคาน ลองเสี่ยงเปิดยาวขึ้นไปบ้างใจกับบาโจ้แต่ว่าลูกนี้ มันออกข้างไปครับ กาเบรียล ไหลบอลสั้นๆมาจอนาตา ธนศักดิ์มาที่บาลินี กลับไปที่ธนศักดิ์ เนี่ยครับให้เพื่อนขยับมาเพื่อที่จะหาช่องนะครับ บอลออกซ้ายเฮลิโอแทงขึ้นหน้าไปเอาครับจังหวะนี้แหวกมาได้แต่ว่ายังได้อยู่ดูดูไหลเข้าช่องมาแล้วก็ลูกนี้อิสกิเปิดมาโอ้โหทักด้านในถลำไปแล้ว ไม่มีตัวชาร์จครับมีอยู่แค่ตัวเดียวแล้วก็ดันถลำไปอีก คราวนี้เป็นซีโรดมาบ้างไหลบอลต่อจับจังหวะแรกไม่ได้เปรียบหวนขึ้นหน้าไป ชิงเหลี่ยมเล่นกันแล้วเป็นบาโจครับเก็บได้โดนทำฟาวล์โดยบาลินี่
<laughs> จังหวะลูกนี้ มาโคบาลินี่ไม่เอาบอลไม่เอาคนเลยละครับแม่ ไม่โดนเหลืองนะครับแต่ว่าหน้าประตูของสุโขทัยด้วยก็มีผู้เล่นเจ็บอยู่ดูครับดูจังหวะอีกครั้งหนึ่ง ฟาวล์ชัดเจนแล้วครับมาโคบาลินี่ทั้งเตะเสร็จก็จะดึงด้วยนะครับ
ดึงให้รีบลุกขึ้นมา ไม่ให้นอน
มาครับต้องโดนครับใบเหลืองครับลูกนี้ เตะค่อนข้างโฉงฉางครับ รับไปเหลืองอีกหนึ่งคนนะครับ
เอาครับมาลุ้นเกมกันต่อนะครับตอนนี้เชียงรายเริ่มวิ่งบีบมากขึ้นนะครับ ให้บอลมากิติพันธ์ สลิงคาน ลองเปิดมาตรงกลางลูกนี้ชิงโคกัน เก็บได้ครับอิสกิ เปิด ติดเชียงรายได้ทุ่ม เฮลิโอ ทุ่มมากาเบรียล เฮลิโอ ตบคืนกลับไปครับให้กับบาลินี่เข้ามาตรงกลางกาเบรียล กลับไปตั้งกันที่ธนศักดิ์ กาเบรียลอีกครั้งหนึ่ง บอลขึ้นมาทางด้านซ้ายบ้างครับเอาครับ ยังไปข้างหน้าไม่ได้อิริคืนกลับไปตั้งกันใหม่กาเบรียลย้อนลูกนี้เข้าไปในกรอบเขตโทษโดนชกทิ้งออกไปได้ก่อนครับกิติพันธ์
อ่านเกมได้ดีนะครับออกมาตัดบอลก่อนเลยครับกิติพันธ์ทุบทิ้งออกหลังไปครับ ครึ่งหลังเปอร์เซ็นต์การครองบอลสูสีมากนะครับเจ้าบ้านสุโขทัย51ครับเชียงรายใน49ครับ ถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวครับ
แต่มุมของเชียงรายนะครับ เข้าไปอยู่ในกรอบกันแน่นไปหมดเลยครับ ทั้งสองทีม ดูดูซิวานะครับจะเปิดเข้าไป ดูดู เปิดลูกนี้มาเสาแรกเลยไปหมดเลยและสุดท้ายทำบอลออกไปเองครับเชียงราย อิสกิ
จังหวะโหม่งไม่ได้อะไรเลยครับ วันนี้โอกาสถือว่าไม่เยอะครับ ไม่ได้ย้างยิงเท่าไหร่นะครับมีครึ่งแรกต้นเกมนะครับครั้งหนึ่งเต็มๆ ไม่รู้จะแก้ยังไงล่ะส่งไป4คนแล้วยังเหลืออีกหนึ่งนะครับเปลี่ยนตัวของเชียงราย
15 นาทีสุดท้ายครับ บอลเปิดยาวขึ้นมาของสุโขทัยเอเลียส เอเลียสแปะคืนกลับไปสิโรดไหลมาจับบอลยาวไปแล้วครับบาโจเสียบอล คราวนี้เป็นเชียงรายมาบ้างค่อยๆพาขึ้นมาดูดู ไหลบอลออกไปทางด้านซ้ายยูรี่ ดักจี้ไป ล็อกเข้ามาตรงกลางแล้วลองซัดดูโอ้โหลูกนี้มาตะปบไม่อยู่ครับ ดีที่ว่าผู้เล่นของเชียงรายยังไม่อยู่ตรงนั้นนะครับยังมาใหม่อีกทีนึงครับเอาครับยูรี่คืนกลับมาเฮลิโอพาบอลขึ้นมาเองเปิดไม่ดีแล้วครับติดซีโรด แต่ว่าเชียงรายพยายามเล่นบอลจังหวะเดียวไม่ได้สุโขทัยมาอีกครั้งหนึ่งจอร์จบาโจมองแล้วบาโจหยอดมีตัวเดียวเอเลียสเนี่ยแหละบอลตกแล้วก็เคลียร์สุดท้ายออกไหมอภิรักษ์ไม่ให้ออกหลังครับ
ยอมเสียทุ่มนะครับไม่ยอมเสียเตะมุมครับเตะมุมนะอันตรายครับ ดูจังหวะของคาร์ลอสอิลิบอลฉลับด้วยครับบอลฉลับแต่ว่ากิติพันธ์ยังเอาอยู่ครับ ปฏิกิริยาถือว่าดีครับ แล้วก็ไม่มีตัวซ้ำนะครับ บอลไปฉลับ สลิงคานเนี่ยครับ ลูกยิงของคาร์ลอสอิลี่ แต่ว่ามันเปลี่ยนทางก็ไม่ได้เยอะมากนะครับกิติพันธ์เนี่ยล้มตัวทุบไม่ได้
โอกาสแบบสับไกลยิงแบบจะๆของทางคาร์ลอสอิลลี่ บอลตกมาจังหวะนี้ จะเป็นสุโขทัย ครับที่ได้ทุ่ม พื้นที่เริ่มเปิดมากขึ้นสำหรับทั้งสองทีมนะครับในเกมบุก ทุ่มมาให้กับบาโจไหลมาไม่มีใครแล้วครับ อภิรักษ์ ทุ่มเร็วออกมาเอาให้ไม่ดีครับโอ้โหลูกนี้ไปกักกันแต่ก็ยังได้บอลอยู่นะครับทางฝั่งของสุโขทัย ไหลบอลคืนกลับไปตั้งกันใหม่จะให้กับอภิชาติโดนดักคราวนี้เป็นทางฝั่งของเชียงรายให้มาที่ดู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 ไหลต่อไปให้อิรี่ คาร์ลอสอิรี่ยังตามมาทันเติมกันขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับแนวรุกของทางเชียงราย อิรี่คืนกลับไปดูดู แทงให้กับอิรี่อีกทีหนึ่งเปิดโอ้โหเหมือนยิงครับลูกนี้ทับดูน้ำหนัก
อาจจะหวดออกไปเองเลยแหละครับคาร์ลอสอิลี่ เล่นกับดูดูเนี่ยทำชิ่งกันขึ้นไปนี่จังหวะเปิดไม่ได้นะครับ มีโอกาสยิงเหมือนกันวันนี้แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะสร้างสกอร์ได้ครับคาร์ลอสอิลี่
แต่ครึ่งแรกเนี่ยจะจริงๆนะครับ กิติพันธ์ครับ เปิดโด่งๆขึ้นไป หม่งมาแล้วปาโจโอ้โหโดนสกิดไว้นิดนึงครับลูกนี้ เป็นจอนาตาแวซูร่านะครับช่วยทีมได้ดี
ผู้ตัดสินบอกว่าโดนที่บอลแล้วครับ
ขยกขยเยงเหมือนกันหน้าเจเคเลยครับจอนาตา เลนสั้นครับเชียงรายเซตกันที่บาลินี่ ธนศักดิ์ เข้าช่องมาได้สวยเอาครับบอลออกมาทางด้านขวาให้ทักดนัย เลือกขวางเข้ามาตรงกลางจังหวะนี้หยอดโดยจอนาตาเข้าไปไม่มีตัวโฉบเข้ามา เชียงรายยังเก็บบอลบุกได้ครับเฮลิโอเข้ามาดูดู บนมาดูดูไหลมาสวยเลยครับเอาครับอธิคุณเปิดเข้าไปโอ้โหลูกนี้ต่างฝ่ายต่างเข้าหาบอลนะครับสุดท้ายเป็นลูกเตะมุมครับของทางเชียงราย
จะมาที่จุดนัดพบเสาแรกแต่ว่าอ่านเกมได้ดีครับคาราดิโอ เจ้าตัวก็สะใจด้วยนะครับที่เคลียร์ลูกนี้ได้บอลให้มานี่โอ้โหผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่ได้ยกล้ำหน้านะครับแล้วจังหวะไปเนี่ยครับเสาแรกแต่ว่าคาราดิโอมาเคลียร์ก่อนได้ครับ ลูกเปิดของอธิคุณ โหมแล้วครับเชียงรายต้องโหมแล้วครับต้องการแต้มกลับบ้าน
ลูกเตะมุมนะครับของทีมเยือน
แล้วมีการขยับ เปลี่ยนตัวผู้เล่นอีกแล้วนะครับ
ต่อยังครับ จะเป็นทางดูดูหรือทักดนัยนะครับที่จะเปิดเข้าไป ในมนตรี
มนตรีครับ มนตรีพรหมสวัสดิ์ลงมาแล้วครับแทนอธิคุณครับ เปลี่ยนคนสุดท้ายเลยนะครับ
ดูดูซิวาเปิดเข้ามาตรงจุดโทษยังไม่ผ่านแนวรับของสุโขทัยและจะเป็นจังหวะสวนขึ้นมาเอาครับจอร์บาโจหยอดออกมาตรงพื้นที่ว่างเติมมาทันไหมยังทันครับสลิงคานเปิดต่อขึ้นหน้าไม่ได้แล้วครับตอนนี้โดนดัก อิสกิทำได้ดีครับมาช่วยเกมรับ บอลมาถึงอิวรี่ก็ลองเปิดยาวขึ้นมาบ้างเหมือนกันแต่ว่าลูกนี้เหมือนเปิดทิ้งเลยครับ
บอลมันไม่ไฟเข้ามาครับมันออกไปครับ โอ้จังหวะส่วนของสุโขทัยก็จบไม่ได้นะครับ
เหลือไม่ถึง10 นาทีแล้วนะครับ
น่าจะมียุบกันบ้างแล้วล่ะครับสองทีม
ทิติ จะทุ่ม ลองทุ่มไปวัดข้างหน้าโดนสกัดได้ ขึ้นมง บอลตกมาอิสกิตวัดต่อจังหวะเดียวขึ้นมาเลยเอาละครับจังหวะนี้มนตรีเข้าไปโฉบแล้วก็ไม่ผ่านครับ สีโรดโดนทำฟาวไหมไม่ได้ฟาวเอาครับตอนนี้มาใหม่ดูดูคือหลังไปดักนายแล้วตัวเองเนี่ยล่วงลงไปอยู่นะครับเกมเดินต่อครับเชียงรายมาครับกาเบรียล ให้เฮลิโอ เปิดเข้ามาตรงกลางมาเข้าทางบาโจตวัดจังหวะเดียวขึ้นไปเลยเอาครับซิโรดควบมายังโล่งอยู่ รอเพื่อนเติมมากันเป็นแผงเลยครับตอนนี้ซีโรดได้บอลแทงต่อเข้าไปแล้วก็ลูกนี้จริงโดยชัยพลแม่เบาเกินไปอีกครับ โอ้โหตอนนี้พื้น